ใกล้หมดเวลาแล้ว 5 3 1 9 แต้ม ต่ำ
First blood.
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว 5 3 5 13 แต้ม สูง
First blood.
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว 3 3 2 8 แต้ม ต่ำ
First blood.
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว 3 6 5 14 แต้ม สูง
First blood.
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว 2 6 4 12 แต้ม สูง
First blood.
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว 3 2 4 9 แต้ม ต่ำ
First blood.
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว 6 6 5 17 แต้ม สูง
Double kill.
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว 4 6 3 13 แต้ม สูง
First blood.
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ ใกล้หมดเวลาแล้ว 5 3 2 10 แต้ม ต่ำ
First blood.
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว